ขำปะล่ะ
แต่กินไม่เป็นอ่ะเนี่ย
เขาเป็นคนขำแบบสุดขีดอยู่แล้ว
ตาปะ
เหมือนกันอ่ะ
ตาปะ
ชอบกินเหรอ
น่าจะ
หอมใหญ่อะนะ
เดี๋ยวนะ คือว่าเยอะสุดนะจากกุ้งนะ6 ตัวจ้ะ คือเก่งมากอ่ะ
จริง
ไม่รู้จักเขาเป็นไงแต่รู้จักไอ้ข้าวไหม
ต้นหอมหอมเนี่ยหอมแดง
พี่เป้าเลิก
เอ้ยผัดข้าว
ผมน้อง
สดอาทิตย์นี้จะเป็นอะไรอ่ะ
อยากกินก็กินเถอะ
บอลแมนเราปุ๊บแหละนี่ไอ้เคอรี่
ไม่น่าใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก
ใช่ คือแบบว่ามันไม่อิ่ม
ต้องบอกว่าสนใจอะไรก็
เมื่อกี้วิ่งหาล็อกซองใช่ไหม
หัวคันคอ
ใช่
เอามา
ไม่ได้มาสอง
ลงมาเลย ตัวออกมาปุ๊บนั่งอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเป็น D2B เลยป่ะ
เฮ้ยน่าจะ
มัน
เท่สาม
ซ้อมทุกวันไม่
โถ่
ไม่นอน
โถ่
อันนี้ไง
อันนี้
ยาวยาวยา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเลย
เอาให้เหมาะสมให้เหมาะสม
ไม่เอาช้อนมาเอาช้อนอะไรกินอ่ะลูก
ไม่มีช้อนแล้วแม่ลองดูดิอ่ะ
แล้วนั่นอะไรในถาดอะดูหรือยัง
บ้านเนี่ย
อ่ะให้ไปหาเลย
มันอยู่ในนั้น
สองคนนี้เป็นอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห
ชอบคำนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ย F4 ดีกว่า F4
ทำไมครับ
อันนี้เคน
ได้
สองคนนี้ก็ยังเป็นอะไรไม่ได้เลยเหมือนเดิม
ไวเน็ต
เถียงตลอดอ่ะ
ไว้เนี่ย
ก็บอกว่าหาแล้วหาแล้ว คิวบอกว่าคิวหาแล้วหาแล้ว
น้องใส่มอนิเตอร์ยัง อะไรวะมอนิเตอร์ไวเลส
ไอตูนเป็นไวเลส
มันมีไหมไม่มี
เฮ้ยมันมีวงผู้ชาย6คนใช่ป่ะ
นี่เอาช้อนเก่า
เอาไปล้างก่อน
ล้าง
อะไรนะ
พิว
เวียมเหรอ
เปล่าเช็ด
นี่ไง
อะไร
แค่เป็นไม่คุณ
ทำไมอ่ะเธอกินของเขาไง
แต่คนอื่นเป็นอะไร
มันเป็นฮาวานฮาวานรู้จักฮาวานเปล่า
เราไปเล่นอ่ะ
ฮาวานฮาวาน
ฮาวานคืออะไร
น้ำรู้จักฮาวานป่ะฮาวาน
ฮาวาน
ไม่ได้บอกนะว่าไม่น่าเล่นนะแต่ที่เป็นดาราเกาหลีไม่น่าเล่นเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นติ่งน้ำโกรธมากเลยนะเวลาพูดเราไม่ไร้สาระ
โอ้โห
ไม่
จริงจังอ่ะโอ้
ติ่งจะเป็นแบบนี้
โอ้
ไม่มันไม่ให้เกียรติมันไม่ให้ว่าอย่างไร
โอ้โห
โดนเลยโดนเลย
แบบว่าวงเขาแตก
ยังอีก ยังอีก
แตกอะแล้ว
โอเคโอเค
มาบอกว่าวง
เปลี่ยนเรื่องมาเถอะเราไม่รู้เรื่อง
แล้วมีแบบคนมาทอล์กโชว์อ่ะเราพูดแบบเป็นภาษาเป็นแบบชื่ออะไรของมันไอ้เนี่ยอันนึงฮันยงฮันยงฮันยงแล้วก็หัวเราะคือ ไม่ให้เกียรติอ่ะโกรธมาก
มันเจ็บแสบทรมานจากศูนย์มาลายสิ้น In the paradise and the university
ไอ้ดีมเวอร์คอมพานี
อะไร
อะไร ไอ้ the Samsung Galaxy and Toyota
โอเค and the to move S
and the เจ๊งงอ
and the แมกโนเลีย
ได้อยู่
แฮร์ริสตัน
แล้วเมื่อกี้โตโยต้าอะไรนะ
อย่าหรือ
โอเค
อะไรก็อยู่เหรอก็อยู่เหรอ
อยู่นั่งนะ
ทำหน้าตานี้คืออะไร
อยากกินก้อยหมู
ตายแล้วเดินไปแล้วทำน้ำหล่นแน่เลย
ทำไมอ่ะ
เอาไป
ทำหน้าตาอย่างนี้คืออะไรยังกินต่อ
โห
โหโห
นกตาม
โหโห
เฮ้ย แล้วแต่
ไม่ขำเลยเหรอ
ไม่ข
เว้ยแล้วตบใส่ป่ะ
เขาเลิกหมดแล้วเขาเลยแทน
โตโตแล้ว
พี่เมย์เป็น
อยู่ก็เป็น
อะไรเหรอคือทำไมชอบมาแบบว่า อยู่ตอนที่เมย์เป็นแบบนี้เมย์ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครเลยนะรู้ปะ มีพี่คนเดียวใน12 คน
เพราะมันเป็นตัวอย่าง ชิลไงมันชิลไง
ไม่ เมย์อุตส่าห์ไม่ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ มันตอนนั้นนั่งอยู่
มาจากไหนไม่รู้
หันหน้ามาพอดี นี่นะไม่แมวได้ยิน
โอ้ยอบรมแล้วนะอบรมเวนะ
ก็มีเหมือนกันเอ้ย
โอ้ย ชีวิต
อะไรกัน
เดี๋ยววางแล้วคานเข้าไป
โอ้โห สองคนนี้เฮ้ย
มันต้องมีการ
คือมัน กำลังอ้าปากเยอะอย่างเงี้ย เข้าปากครับเลย
แก้ว
เอาไปไกลเลยเอาไปไกลเลย เฮ้ยไอ้
โอ้โหโอ้ยรุนแรง แค้นไหมคือแค้นไหมแค้นไหม
เดี๋ยวอมขี้บนใส่
ยอมให้บ้วนใส่เลยถ้าอมมา บอกเลย
ใครวัดสุทธิ
วัดสุดกล้า
ไม่วัดสุทธิเหรอไม่ใช่
วัดสุดกล้า
วัดวัดได้ไง
คนสุดกล้า
วัดสุดที่
วัดตัวเดียวเหรอมันมาจากไหน
ชื่อวัดตัวเดียวเหรอวัดเขียนในวอลแหวนมันอากาศ
อากาศเราเข้านอนอยู่อะไร
วัดสุทธิ
ชื่อใครยาวสุดในนี้
ชื่อปุ่น
นี่
อะไร
วัดสั้นกว่า
ชื่ออะไรปัด
เฮ้ยใครเขียนน้อยสุดน้องปะ น้องมีสี่ตัว
อ๋อ
ชื่ออะไร
ปัดตัวไม่ให้
รัฐ
แม่ก็มีสี่ตัว
ชื่ออะไรนัท
การบูรณะปัญญาคืนนั้น
โอ้โหนามสกุลแล้วปะเนี่ย
เวลาเขียนกระดาษข้อสอบเขียนไม่พอ
ชื่อนักเรียนอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะยืดๆไปแบบแต่ว่าตรงชื่อน้ำอ่ะมันแข็งอ่ะมันแข็งแล้วยื่นออกมาอย่างนี้เลยอ่ะคือชื่อยาวมาก คือมันแข็งปิดอะไรออกมา
ที่หลงนะมีที่มาที่ไป
ทำไมครับ
แม่ตั้งท้อง
โอ้แม่แม่ตั้งท้อง
แม่พ่อตั้งท้อง
แม่พี่ไม่ตั้งท้องเหรอ
ไม่ได้ตั้งท้องแม่พี่ท้องเฉย
ชื่ออะไร
เอาไหม
ชื่ออะไรอ่ะไม่ใช่
ต่อ
คือปู่ชื่อวัฒนา
พ่อชื่อนะ
พ่อชื่อวัฒนะ
พ่อชื่อวัสุนี
แม่ชื่ออะไร
ก็เลยชื่อแม่
จริงเหรอแล้วลูกพี่ก็ต้องตั้งเหมือนไอ้แบบวะ
แต่ว่ามันเดี๋ยวมัน
เวชื่ออะไรหัตยาฮะ
หันสลัก
หันสลัก
ชื่ออะไรนะ
หันสลัก
นามสกุลอ่ะ
หัน
หันทลัก
หันสลัก
ไม่อยากเปลี่ยน
หันทลัก หันทลัก ชื่ออะไรอ่ะ หัน
หันสลัก
หันสลัก
หันสลักชื่อบาดมากพ่อแม่คนรังแก
หันทะลัก
ชื่อเล่นเอ้าตอนเด็กชื่อเล่นชื่อน้องทะลักไง หันทะลัก
คุยก็เรียกว่ายายหัน
สังหัน
ภูมิสิบคำสร้อยอะ
เดี๋ยวร้องเข้าไปบ่อยร้องเข้าไปบ่อยเดี๋ยว
จังหวะไม่ดี
มันดีครับเพื่อนๆเลย
ชัดถอน นามสกุลสั้นๆกิมขาว
อะไร
ใครกินเขา
90
กินอะไรนะ
กิม
อ๋อ
เฮีย นอกจาก
เขาว่าเราไม่น่าเล่นแล้ว
พี่หมูค่ะ
น้องมุกขำ
ใช้นามสกุลใคร
น้องมุกชื่ออะไรคะ
ไม่พูดเลย
ยิง
ปวีนา
<laughs>
ปภาวี
มีมาแล้วมาละลาย
ประพัฒพร
อะไรนะ
ประพัฒพร
สิริวัฒนาวัฒนากุลอะไร
อ๋อไอ้สามง่ามมี สามง่ามมี
สาม
นี่ปอนชื่ออะไรนะชลัดเหรอ
สามงามดี
ชลัดกระมวล
แล้วมัน
ไม่ใช่นางสาวจาน
ชลัด
สามงามปีสามงามมีสามงามดีอะไร
ความจริงอะเมื่อก่อนแม่งอะใช้นามสกุลนะแต่ว่าเขาบอกมันไม่เหมาะ
ทำไมอ่ะ
วัดชื่อวัดนะ นะจะบอกให้
10 ทีไป
คุยไม่ได้เหรอ
สีฟ้าเอาสีน้ำตาลเอาสีน้ำตาลมาบุกไหม
แบบพี่สแตม
เอาสีน้ำตาลมาบุกไหม
เนี่ยอันเนี้ย
ไปเข้าน้ำ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ใส่แต่สีจะไม่ดี
เมย์ชื่อจริงชื่ออะไร
จะได้ขาวขึ้นไง รอเล่น
ครีลา
สลัด
กีฬา
ไม่น่าอยู่แล้วพี่แก่แล้ว
ก็อย่างที่บอกไง
แล้วเนี่ยกลับมาไม่กิน
สายธิดา
สัญญา
กูแบบพี่ไม่
ใช่เหรอ
ร้องไม่น่าตรงคี
มีหน้ามาตรงแล้วกัน
ห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
ไปตักปะ อ่ะเดี๋ยวเขาไปห้องน้ำก่อน
เออไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เวลา
มาละ
เป็นคนแบบไส้ตรงมากอะจริง
เพื่อนไม่เรียกชื่อจริงเหรอเนี่ย
ไม่เนี่ยชื่อเล่น
เราเรียกชื่อจริงนะ ปัด ไอ้ปัดไอ้ปัดไอ้ปัดอย่างนี้เลยนะ
เรียกตอน
ครึ่งครึ่งอ่ะเรียก
ต้นตั้งแต่มต้นลงไปเรียกปัด
ปูนปัด
เออแต่ตอนเด็กประมาณประถมเนี่ยชอบเรียกชื่อจริง
ปวดไหมหรอไป
ยังไม่เต็ม
แต่สังเกตไหมว่าพวกเราจะจำชื่อเพื่อนสมัยมัธยมประถมได้มากกว่ามัธยม
ถูกต้อง ผมจำลุกเลขที่กับเพื่อนได้ด้วยฟังไหม
ไม่
ไม่
มัวได้
เหมือนจะรู้จัก
มัวได้เลยพี่
มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
รู้อ่ะพี่อ่ะ
ผม
พูดไปเรื่อยๆผมพูดไปเรื่อย
ไม่มีใครรู้ว่าผิดหรือถูกอ่ะเลขที่หนึ่ง
หนึ่งมะม่วงสองมะละกอสามลำไย
ขอแม่ง
สี่มะม่วงหิว
จักรพันธ์
สองครับ
อาทิเดชใช่ไหมห้องเดียวกับเราอาทิเดชอ่ะ
เดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวไปโดนชื่อใครสักคนที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย
แต่เราจำได้ที่หนึ่งเพื่อนนะ
ไม่จำได้จัก
มาละ
สองจานแล้ว
มันจะมีชื่อเล่นเพื่อนที่แบบแปลกๆตลกๆ
เฮ้ยชอบ
กังหันลม
มีด้วยเหรอ
เพื่อนกังหันลม
ชื่อเล่นเหรอ
ตอนป.4 ชื่อเล่น
มายาวยาว
มันไม่